ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2565 ครับ วันนี้เรามาติดตามผึ้ง แยกรังครับ จากคลิปที่แล้วครับ ครับตอนนี้ก็ เริ่มมาแล้วครับ จำนวนผึ้งมากัน แล้วครับมากันเยอะเลยครับ หลังจากที่คณะกรรมการลงมติ เรียบร้อยไปบอกนางพญานางพญาเริ่มที่จะนำ สมาชิกทั้งหมดมาแล้วครับ เข้ามาอยู่ใน รังนี้แล้วครับ รังที่เราล่อไว้ครับ มากันเยอะเลยครับ ครับ มาแล้วครับ คณะกรรมการลงมติว่า รังนี้ หรือสถานที่ที่เราล่อไว้เหมาะในการที่จะอยู่อาศัยครับ ก็นำ มติไปบอก นางพญาก็ นางพญาก็ นำ ผึ้งทั้งหมดเข้ามาสู่ รังที่ไม่มีมติลงกันเรียบร้อยครับครับดูเลยครับดูเพียบเลยครับ ดูครับ ดูเลยครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับเห็นไหม รังล่อเราใช้รถยางรถเก่าสองยางมาทับกันแล้วก็ เอาไม้แผ่นทับแล้วก็สังกะสีทับครับดู เยอะเลยครับครับดูเลยครับ ก็ สรุปก็อยู่หลังนี้ครับ มาอยู่กันหลังนี้ครับ ครับ มากันเพียบเลยครับ มากันหลายหมื่นครับเนี่ยครับ ก็ จะเป็นอย่างนี้แหละครับขบวนการของการ แยกรังครับ ของผึ้งโพรงป่าครับ ก็แล้วแต่ว่า จะลงมติอยู่ที่รังไหนครับเอาแน่นอนไม่ได้รังมาตรฐานที่เราล่อไว้รังนี้ก็รังล่อมาตรฐานครับ รังสวยงามแต่ก็ไม่อยู่ครับ แล้วรังนี้ก็สวยงามเหมือนกันครับแต่รังนี้อยู่แล้วครับ รังนี้ก็เป็นรังมาตรฐานที่ค่อนข้างจะ สวยงามดีแต่ก็ไม่อยู่ครับ เราก็ ไม่อาจที่จะคาดเดาได้ครับ ครับ ครับ โอเคครับรังนี้เพิ่งเคยอยู่ครับ ก็กลับเข้ามาอยู่เหมือนเดิมครับ รังนี้เคยอยู่ครับ เพิ่งเคยอยู่ครับ รังที่ผึ้งเคยอยู่ผึ้งโพรงป่าเคยอยู่ โพรงนั้นก็จะเป็นโพรงที่ผึ้ง ตัดสินใจในการที่จะเข้ามาอยู่ง่ายครับ ก็ เราไม่อาจจะคาดเดาได้ แต่ ถ้าผึ้งโพรงไหนที่ เป็นโพรงเก่าน่าจะมีกลิ่นผึ้ง เก่าอยู่ ก็จะมาทำการ ย้ายรังมาอยู่เหมือนเดิมครับครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ